ทุกคนเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตไหมคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้อายุ 60 จากที่เป็นเด็กผู้หญิงเกิดในบ้านจนๆคนหนึ่ง ที่กัดฟันดิ้นรนตั้งแต่เล็กจนโต ซึ่งเราก็อยู่ในเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์ของแกมาตลอด คนคนนั้นก็คือน้าสาวคนเก่งของเรานั่นเอง ตอนวัยรุ่นพ่อแม่จับคลุมถุงชน แกอยู่กินกับผู้ชายคนหนึ่งจนมีลูกสองคน แกโดนทำร้ายทุบตีและดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีของผู้หญิงมาตลอด จนวันหนึ่งแกทนไม่ไหวแล้ว แกอยากจะออกไปจากจุดนี้ ออกไปจากจุดความจนนี้ แกเลยยอมทิ้งลูกของแกทั้งสองคน ฝากไว้กับพี่สาว แกได้มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพแล้วก็ไปเรียนนวด ความใฝ่ฝันของแกคืออยากมีร้านนวด และความฝันนั้นก็เป็นจริง มีผู้ชายคนหนึ่งเสนอให้แต่งงานกับแก และพาแกไปอยู่ต่างประเทศ แล้วเปิดร้านนวดให้แก ซึ่งแกดีใจมากความฝันนั้นเป็นจริง เขาเปิดร้านนวดให้แกก็จริง เป็นชื่อของแก แกก็เหมือนคนผลิตเงิน แต่แกก็สู้ทำงานนวดตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิด ยอมทนเพื่อครอบครัวและคนข้างหลังและลูกทั้งสองคนของแก ผู้ชายคนนี้ใหม่ๆก็ดี แต่สุดท้ายลายก็ออก แกก็กัดฟันทนขยันสู้ จนสุดท้ายความอดทนนั้นมันสิ้นสุด แกเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้แต่งงานกับแกก็จริง แต่ไม่เคยให้เกียรติแกเลย ผู้ชายจะไปเที่ยวไทย 2-3 ครั้งต่อปี และเงินทั้งหมดที่ไปเที่ยวนั้นก็คือเงินจากร้านนวด ซึ่งน้าเป็นคนผลิต เป็นคนสร้างทำงานกับลูกน้อง แต่น้าได้ไปเที่ยวหาลูกแค่ปีละครั้ง แต่ผู้ชายไป 2-3 ครั้ง แล้วน้าก็จับได้ว่าไปกับผู้หญิงอื่น ซึ่งมีผู้หญิงอื่นหลายคนมาก พอน้าอดทนมาหลายปี น้าก็เลยบอกว่าพอแล้วไม่ไหวแล้ว น้าแกก็เลยขอเลิก ฝ่ายชายก็ยอมแต่โดยดี เพราะว่าผู้ชายกำลังหลงผู้หญิงคนใหม่ ทีนี้มาถึงจุดพีค จุดพีคก็คือน้าแกไปลาผู้ชายคนหนึ่ง ที่บ้านอยู่บริเวณนั้นและเป็นลูกค้านวดของแก แกก็บอกว่าฉันจะต้องกลับไทยแล้วนะ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ฉันหย่าแล้ว ต่อไปนี้ฉันไม่ได้มีแฟนแล้ว ฉันต้องกลับไปอยู่กับลูกแล้ว เพราะว่าฉันก็มีเงินก้อนหนึ่ง ทีนี้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีลูกมีหลาน เมียก็ ตายไปนานแล้ว แกก็เลยบอกเอางี้ไหม ฉันน่ะอยู่คนเดียว ถ้าเธอไม่มีใครแล้ว ฉันก็รู้สึกถูกชะตาเธอและก็ชอบเธอมาตั้งนาน แต่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเธอแต่งงาน ทีนี้ฉันขอไปเที่ยวไทยกับเธอด้วยได้ไหม น้าแกก็ตอบตกลง ซึ่งตอนนี้เราเรียกว่าจังหวะชีวิต เพราะว่าน้าแกกำลังดิ่ง กำลังอกหัก กำลังเศร้า ซึ่งจะย้ายออกจากประเทศนี้กลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอน ทีนี้มีผู้ชายคนนี้มาช้อนซื้อ ต้องพูดว่ามาช้อนซื้อเหมือนซื้อหุ้นเลยแก พูดเล่นพูดเล่น ทีนี้ฝรั่งคนนั้นเขาก็มาเที่ยวกับน้าที่เมืองไทย แล้วเขาก็ชอบมาก แล้วน้าก็ดูแลเขาอย่างดี ซึ่งในฐานะเพื่อน เพื่อนบ้าน เพื่อนหรือคนรู้จักอะไรประมาณนี้ ก็มาเที่ยวก็ดูแลอย่างดี ก็ในฐานะเพื่อนทั่วไปอะไรอย่างนี้นะ แล้วทีนี้เขาก็กลับไปบ้านคืน แล้วเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่า ฉันรู้สึกพอใจแล้วก็ถูกชะตา แล้วก็โอเคทุกอย่างลูกหลานเธอ ทุกอย่างดีมากเลย ฉันชอบเมืองไทย ฉันขอได้ไหม ขอให้เธอเป็นแฟนกับฉัน เรามาคบกันไหม เรามาเป็นแฟนกันไหม น้ารู้ว่าแกอยู่คนเดียว แกไม่มีลูกไม่มีหลาน ก็คืออาจจะมีพี่น้องอยู่ 2-3 คน แต่ไม่มีลูกไม่มีหลาน เคยมีเมียแต่เมียเสียไปแล้ว น้าก็เลยบอกโอเค ฉันก็โสด เธอก็โสด งั้นเราก็มาคบกัน ทีนี้เขาก็ลงมาเมืองไทย มาหาน้าอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2 เธอรู้ไหม น้าแกก็ไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนี้มีเงินเยอะมาก มีเงินเยอะสุดๆ เพราะว่าเขามีหุ้นอยู่หลายหุ้น หุ้นโรเล็กซ์ หุ้นหลุยส์วิกตอง หุ้นอะไรประมาณนี้น่ะ แล้วคบกัน3 เดือน เปน้า 17 ล้าน โอ้ยคุณพระ แล้วเขาก็ให้เงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อสร้างบ้าน ตอนนี้บ้านหลังนี้หมดไปแล้ว10 กว่าล้าน ซึ่งยังไม่เสร็จดีนะ แล้วก็ให้เงินซื้อที่อีกหลายแปลงมาก เฮ้ย จังหวะชีวิตจริงๆ บ้านหลังนี้มี4ห้องนอน 5 ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนวด1ห้อง นี่ก็คือห้องนวดค่ะ ป่ะ เดี๋ยวไปเดินดูบ้านด้วยกันนะคะ ตามมาจ้าพอเราเดินดูบ้านของน้าเสร็จเราก็ถามน้าว่าน้าทำไมน้าสร้างใหญ่จังเลย น้าแกก็บอกว่าก็น้าชอบแบบนี้น้าออกแบบเองนะน้าอยากมีระเบียงรอบข้าง แล้ว1ห้องนอนมีประตู2บาน น้า คนทำความสะอาดอยู่ไหนนะต้องจ้างกี่คน แล้วห้องเก็บของเขาอะใหญ่กว่าบ้านฉันอีก นี่ก็คือห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ที่จอดรถ เดี๋ยวพาดูสไตล์ห้องน้ำเขา ห้องน้ำเขาไม่ได้แยกโซนเปียกโซนแห้งนะ เขาจะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือว่าโถฉี่แล้วก็ที่ล้างมือแล้วก็อาบน้ำเลย เขาจะทำสไตล์เดียวกัน แบบเดียวกันทั้ง 5 ห้องเลย เห็นกระจกอยู่หรือว่าเขาจะตั้งกระจกตอนหลัง มันยังไม่เสร็จดีแต่ก็ 90% แล้ว แล้วก็เหลือตกแต่งสวนอะไรบ้างก็แล้วแต่เจ้าของบ้านเลย อู้อิจฉาตาร้อน แล้วบ้านของน้าแกก็อยู่ติดธรรมชาติ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติเลยจ้า ป่าอ้อยป่ามัน น้าสาวแกเป็นคนชอบธรรมชาติ แกชอบไม้มาก แกก็เลยใช้ประตูไม้ทั้งหมด ไม้แท้ๆทั้งหมด แล้วแกก็ไปหาซื้อต้นไม้ จับจากท้องไร่ท้องนานะ แกก็ซื้อมาปลูก แกชอบต้นอะไร แกก็ไปขอซื้อเขา แล้วก็จ้างแมคโคร แล้วก็ขุดมาปลูกไว้ข้างบ้านของแก รอบบ้านเลยดีกว่าเอา ห้องในแต่ละห้องก็คือสามารถเข้าได้ทั้งฝั่งระเบียง และก็ฝั่งข้างในบ้าน มันจะเยอะไปไหมนะ ต้องขออภัยในกล้องเนี่ย ซึ่งมาดูบ้านแล้วก็เห็นมันสวยถูกใจก็เลยบอกนะ หนูขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ นะก็บอกโอเคโอเค แต่ลืมเอากล้องมา แล้วทีนี้ก็ได้โทรศัพท์แบบว่าเก่าๆถ่าย แล้วก็เดินสั่นๆ แล้วก็สีสันก็ไม่มี ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่รับชมก็แล้วแต่เด้อ อันนี้ก็คือช่างทำประตูไม้อยู่กำลังนั่งทาเชลก แต่ว่าตอนนี้เขาพักเบรกอยู่ เขาพักเที่ยง แล้วทีนี้ก็จะขอดูห้อง ดูสินะก็ชอบลายไม้ เขาก็วาดลวดลายเข้าไป ช่างก็นั่งทำอยู่ แต่ทีนี้ก็จะขอดูห้องเก็บของ ทีนี้ช่างใหญ่เขานอนอยู่ ก็เลยดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ใหญ่มันก็โตอยู่ เอาแล้วก็มีห้องน้ำด้วย แต่ข้างห้องเก็บของ เผื่อมีแขกมาก็ไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้านก็ใช้นี่เลยจ้า ห้องน้ำตรงนี้เลย เสียดายมากเลย เสียดายน่าจะเอากล้องดีๆมาถ่าย เพราะว่ามันจะได้เห็นสีสันมากกว่านี้ เพราะว่าอันนี้คือกล้องที่มันใช้การแทบไม่ได้แล้วอะ ก็คือแบบ ถ้าเอากล้องจริงมาก็คืออาจจะดีกว่านี้ อาจจะมองเห็นสีสันที่มันเขียวขจีมากกว่านี้ ต้องขอโทษด้วยนะ อันนี้ช่างนอนเวร น้าเขาก็ทำระเบียงล้อมรอบจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ก็คือต้นไม้ที่แกปลูกรอบบ้านเลย เดี๋ยวตอนมันโตนะ คงจะร่มรื่นน่าดูเลยบ้านหลังเนี้ย แกก็จะไปขอซื้อตามท้องไร่ท้องนาต้นละพันสองพัน แล้วแต่ต้นไม้และก็ราคาเจ้าของขาย แกก็จ้างแมคโครไปขุด แล้วก็ช้อนขึ้นรถมา แล้วก็เอามาขุดมาปลูกต่อที่บ้าน คงจะร่มรื่นน่าดูเลย แต่ทั้งในบ้านและก็นอกบ้านตรงระเบียงตรงเนี้ย คือน้าแกใช้กระเบื้องแบบหยาบปูไหม คือแบบหยาบหยาบมากอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ กระเบื้องแบบหยาบกันลื่นอ่ะ ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านชอบเนาะ เจ้าของบ้านพอใจก็แล้วแต่ ไอเราก็คนคอยติ อีอี ก็ยินดีและดีใจกับเจ้าของบ้านกับน้าสาวคนสวยคนเก่ง ก็ขอให้ครองรักกันไปนานๆ แล้วก็เกษียณอย่างมีคุณภาพ และก็มีความสุขนะคะ วันที่ 27 กุมภาเขาก็จะขึ้นบ้านใหม่ เอารถแห่เอาลิเกมา อ้าย ฉันไม่ได้อยู่บ้านได้เต้นกับเขา แล้วเขาก็ทำห้องครัวเป็นสองห้อง นี่ก็คือห้องไทยแล้วก็ห้องฝรั่ง แล้วก็มีข้างล่างอีกอันหนึ่งด้วยนะ อยู่กันสองคนตายาย แต่ว่าห้องครัวเกือบสามห้องไง แล้วก็นี่ฉันชอบห้องครัวนี้มาก คือมีเครื่องล้างจาน มีเตาอบ มีทุกอย่างเลย แล้วตอนเลื่อนลิ้นชักดูนะ มันนุ่ม มัน smooth จะ slam ทั้งทีจะกระแทกทั้งทีไม่จ้า นางค่อยๆเลื่อนไปปิด อันนี้ก็คือทางออกไปประตูไปถนน แล้วก็เหลือจัดสวนปลูกหญ้าก็เสร็จสรรพเรียบร้อย